นะฮะเจอคนท้องนะครับ
รถรถขึ้นมาไม่ทันครับหลวง
มาไม่ทันเอาเรียกหน่อยเรียกหน่อยเรียกหน่อย
ต้องเอาเด็กมาอยู่สักสองคนถือนถือนมถือนมตามหลังสักสองคนมีไหม
เรียกจะได้เร็วขึ้นนิดนึง
ขอรถเข็นครับรถเข็น
อะไรฮะอ่าเดี๋ยวใส่รถคันเหลืองเลยพ่อ อ่าช่วยหยิบใส่รถคันเหลืองเลยนะครับน้ำดื่มเดี๋ยวรถคันต่อไปมารับนะครับ อ่าสาธุ ผ้าเสื้อใช่ไหมอ๋อ
ไม่มีอะไรอยู่ข้างในนะสาธุครับ
อ่านี่ก็ฝนตกนะฮะนั่งกลางร่มกันเลย นะครับฝนก็ตก โอ้โห ลูกเด็กเล็กแดงนะฮะ เอาหน้ากากอนามัยพี่กู้ภัยมีไหม มีแล้วครับมาแล้วกู้ภัยเอามาให้แล้วนะฮะ ปิดไว้ก่อนครับปิดไว้ก่อน
ยกน้ำหน่อย
ยกถวายด้วยครับแม่ โอ้นี่ฮะพอหลวงตามาก็วางร่มกันนะฮะเมื่อกี้นี่ก็กางกันอยู่ เก็บผ้าเลยครับพี่เก็บผ้าเลย เก็บผ้าเลยครับเก็บผ้าเลย โอ้โหนี่ฝนตกเริ่มหนาเม็ดขึ้นมาทุกทีแล้วนะฮะ
วางน้ำได้เลยครับอ่าหลวงตาผ่าน วางน้ำเก็บผ้าไว้เลยนะครับ
โอ้นี่ฝนตกตลอดนะฮะ ฝนนี่ตกตลอดนะฮะตอนนี้
ครับผม พี่โนมาให้เด็กไปดื่มที่บ้านเลยนะครับลงเลยพี่ข้างหลังยาวแล้วครับค่อยๆลงนะครับ
สาธุครับสาธุครับ
โอ้นี่นะฮะแล้วฝนตกเนี่ยคนก็ยังมานั่งรอกันอย่างต่อเนื่องนะฮะ
สาธุครับ
กลางร่มกันเลยฮะข้างหน้าเดี๋ยวพอหลวงตามาก็เก็บร่มนะฮะ
รับแล้วหลวงตาให้เด็กไปดื่มที่บ้านต่อนะครับ
โอ้แล้วนี่ฝนตกตลอดนะฮะ สวัสดีครับ มานั่งรอนานหรือยังครับเนี่ย กี่ชั่วโมงแล้วครับเนี่ย โอ้สองชั่วโมงเลยแล้วฝนตกไหมฮะก่อนหน้านี้ ก็ตกแล้วก็นั่งตากฝนกันอย่างเงี้ยเนาะเสื้อเปียกไหมเนี่ย ไม่เหลือนะโอ้โห นี่ฮะมีทั้งนมทั้งน้ำนะครับพวงมาลัยก็มี แล้วเด็กมีหน้ากากอนามัยไหมครับเด็กมีไหม อ่าเตรียมไว้ด้วยนะเด็กก็ต้องใส่เหมือนกันนะครับเนี่ยอีกประมาณห้าร้อยเมตรหลวงตาจะมาแล้วนะ
หลวงตาใกล้จะมา
เตรียมแมสไว้เลย นี่โอ้โหกางร่มกันเลยนะฮะ ตรงนี้หมู่บ้านอะไรฮะเนี่ย ตรงนี้ก็ยังเป็นเป็นหมู่บ้านโคกงามเนาะอืม นี่ก็อยู่บนเนินเขานะฮะ เขตบ้านโคกงาม ตำบลโคกงาม อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลยนะครับท่านผู้ชมครับ นะและนี่คือภาพบรรยากาศนะครับ ผมเนี่ยขับรถนะฮะนำมานี่ฝนยังตกปล่อยๆอยู่นะฮะ เมื่อสักครู่นี้ตกระดับสอง ตอนนี้ก็เหลือตกประมาณระดับหนึ่งนะครับ ก็พูดได้ว่าทำไมกลางร่มก็เปียกกันฮะ และข้างหน้าเนี่ยก็กางร่มกันนะตลอดเส้นทางเลยนะครับ เดี๋ยวเดินไปดูกันหน่อย ภาพนี่สั่นไปหน่อยนะครับผมนี่ไม่กล้าหยิบอุปกรณ์เสริมมา เพราะว่าใช้โทรศัพท์มา ล้วนๆเลยฮะ ถือกันเลย โอ้โห นี่กางร่มกันนะฮะ เอาผ้าโพกหัวเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มาจากไหนครับเนี่ย มาจากไหนฮะ
จากล่องกิจค่ะ
อยู่แถวนี้ไหม ไกลไหม
ก็อยู่ทาง ประมาณสิบกว่าโลอะ
สิบกว่ากิโล โอ้โห มานั่งคอยตรงนี้เลย รอที่บ้านไม่ไหวแล้ว ต้องมาก่อน <laughs> มานั่งรอนานยังครับ
ก็ประมาณสามสิบนาทีแล้วค่ะ
สามสิบนาทีแล้ว โอ้ รอไม่นานเนาะ โชคดี โอ
ออก้มาตั้งแต่ แปดโมงอะค่ะ
ออกตั้งแต่แปดโมงแล้วเหรออ๋อเดี๋ยวอีกประมาณสักห้าร้อยเมตรหลวงตาก็จะถึงแล้วเนาะ รอต่อไปนะ กางร่มไปก่อน นะครับ อนุโมทนาบุญนะครับ นี่โหนำน้ำดื่มมาถวายนะครับ ตอนนี้ฮะ ด้านหน้าเนี่ยฮะ ตลอดเส้นทางนะครับ ก็คนเนี่ยนั่งรอกันนะฮะ ตลอดแล้ว กางร่มไว้ก่อนแม่ เดี๋ยวไม่สบาย